อย่างไม่ใช่หน้าที่เราไฟดับน้ำไม่ไหล รถติดเงี้ยแต่ขอให้เรารู้ปัญหาก่อนเลยครับไม่เป็นไรถ้าเขาแจ้งมาผมว่าเขตจะแยกเป็นสองกลุ่มก็ได้กลุ่มที่เราทำได้กลุ่มที่เราทำไม่ได้กลุ่มที่เราทำไม่ได้เดี๋ยวแจ้งมาแล้วเดี๋ยวเราจะหาหน่วยงานหากรรมการประสานให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เวลามาในวันนี้นะครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ผมว่าเทคโนโลยีมันจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและเราจะเหนื่อยน้อยลงผมเชื่อว่ามี Traffy Fondue เราไม่เหนื่อยมากขึ้นนะเราจะเหนื่อยน้อยลงแล้วผมว่าประชาชนก็จะได้รับการตอบสนองที่มากขึ้นนะครับ
อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ ผู้ว่าชัชชาติออนไลน์จากสหรัฐอเมริกา ร่วมประชุมแนวทางดำเนินการรับเรื่องราวร้องเรียนผ่านแอป Traffy Fondue ร่วมกับตัวแทนทั้ง 50 สำนักงานเขต โดยวันนี้นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทม ซึ่งอยู่ระหว่างการขอลากิจ 4 วันนะคะ เพื่อไปร่วมงานสำเร็จการศึกษาของบุตรชายที่สหรัฐอเมริกา โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ว่าชัชชาติได้ออนไลน์จากสหรัฐอเมริกาค่ะ เพื่อมาร่วมพูดคุยกับตัวแทนสำนักงานเขตทั้ง 50 สำนักงานเขตในงานอบรมแนวทางดำเนินการเรื่องราวร้องเรียน Traffy Fondue ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับรับเรื่องราวร้องทุกข์ของคนกทมผ่านทางสมาร์ทโฟน โดยมีนายศานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากทมร่วมบรรยายค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน Traffy Fondue นะคะ พัฒนาขึ้นโดยดร.วสันต์ ภัทรอธิคม นักวิจัยประจำศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เนคเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยเปิดให้ใช้งานนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปี 2561 เป็นต้นมาค่ะ